สวัสดีครับ ไอติมรักเกษตร สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันที่ 28 เดือนสิงหาคม 2568 ครับผม วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 28 ครับผม สำหรับวันนี้จะพาทุกคนมาดูดอกกุ้ยช่ายแล้วก็เก็บดอกกุ้ยช่ายครับ เพราะว่ากุ้ยช่ายบางกระถางมันออกดอกครับผม ปกติเขาจะออกดอกในช่วงหน้าหนาวที่ผมตัดไปครับผม แต่ว่าตอนนี้เขาออกดอกแล้วหน้าฝน อาจจะเป็นการ เขาเรียกอะไร มีความสมบูรณ์ หรืออีกอย่างหนึ่งในทางพฤกษศาสตร์ ในทางเกษตรเนาะ เขาเรียกมันใกล้จะตายครับผม มันก็เลยมีออกดอกขึ้นมาครับ หรือว่าไม่รู้ <laughs> ครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ก็เห็นเด่นชัดเลยครับ มันต้องเก็บออก เพราะว่าถ้าไม่เก็บออกต้นมันจะโทรมๆ ครับผม ผมก็เลยต้องเก็บออกก่อน มีกระถางโน้นครับผม แล้วก็เลาะมาทางนี้ครับผม เนาะ กลุ่มตรงกลางนี่ก็จะเป็นสีเขียวอ่อนๆ หน่อย เพราะว่าผมไม่ได้หยอดปุ๋ยตัวละลายช้าลงไปครับผม แต่ว่าตัวกระถางแรกน่าจะติดแล้วแหละ น่าจะหายจากโรค เพราะว่าผมเอาดินถุงมาใส่ครับ แล้วก็พวกแกลบดิบแกลบดำครับผม ใส่ด้วยกัน มันก็ฝังคลุกเข้าด้วยกัน ก็สังเกตว่าสีเขียวของเขาเด่นชัดขึ้นครับผมเนาะ ส่วนตรงกลางนี่จะออกเหลืองๆ หน่อย เด่นชัดเลย กระถางเล็กยังเขียวอยู่ครับผม โอเค ว่าแล้วไปดูใกล้ๆ กันก่อนครับ นี่ครับ กอนี้เยอะมากเลย ถ้านับดอกก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดอกครับผม อันนั้นสองสาม อันนั้นสอง ส่วนตัวนี้ใหญ่เลยครับผม เป็นลักษณะแบบนี้ขึ้นมาเลย มีเกือบทุกกระถางนะ มีตัวนี้ด้วย ตัวนั้นก็สองสามครับผมเนาะ เดี๋ยวไล่เก็บไปทีละกระถาง โอ้ ตัวเล็กนะขึ้นเยอะครับผม กอเขียวเลยตัวเล็กครับผม ส่วนหอมเลยผมก็นี่ครับ ต้นเดียวแต่เขาก็เฟี้ยวได้ มีสองต้นนะ แสดงว่าเขาแตกแล้ว ผมไม่ได้ดูครับผม สังเกตดูชัดๆ ครับผม มันจะออกสีเหลืองๆ หน่อย แสดงว่าขาดธาตุอาหารพวกตัวกลุ่มไนโตรเจนครับผมเนาะ อันนี้สงสัยมันจะมีฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม น่าจะฟอสฟอรัสมา มันก็เลยออกดอกขึ้นมาครับผม นี่ เดี๋ยวไปดูกระถางใหญ่ครับผม ผมเห็นกระถางนั้นเลย แรกๆ เลยครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าดอกเขาจะเยอะเท่าตัวกระถางเล็กไหม แต่ว่าสังเกตดูพวกกระถางเล็กนะ มันขึ้นมาหมดเลย เหมือนกับผมสันนิษฐานว่าเหมือนกอมันกำลังจะตายนะ มันก็เลยผลิตดอกออกลูกออกมาครับผมเนาะ เดี๋ยวไปดูกันครับ ครับทุกคน อันนี้ผมใส่แกลบดิบครับผม แกลบดิบแล้วก็มีดินถุงผสมครับผม กลบเหง้าหลังจากที่ผมรีโนเวทใหม่ก็คือเอาตัว เขาเรียกอะไรนะ จากลำต้นที่มันฝังอยู่ข้างล่างนะ ผมคิดว่ามันจะแทงขึ้นเหมือนเราปลูกในไอ้นั่น เขาเรียกอะไรนะ ในแปลงครับผม แต่ว่ามันข้อมันระหว่างหัวกับข้อมัน มันก็ไม่ได้ยาว สั้นๆ ครับผมเนาะ ก็เลยเขาคงได้อยู่ประมาณนี้แหละครับผม เอาตามนี้แหละ ที่เหลือก็คือใส่แกลบใส่อะไรให้เขาเนาะ นี่ผมว่าลำต้นเขาติดแล้วแหละ ออกสังเกตดูก็คือ มันจะเขียวเลยครับผม แต่ดินนี่พรวนตลอดก็แน่นตลอดเลยครับผม แล้วก็มีหอมเลยครับ ท้าฝนเลยกำลังออกมา อุ้ย นั่นเถาเลื้อยลงมาแล้วครับผม จากกอเดียวครับ ก็มีสามสี่ แต่ว่าถางเขาค่อนข้างจะเล็ก วันนี้ผมตอนเย็นผมจะหยอดปุ๋ยก่อนครับผมเนาะ แล้วก็มีตัวนั้นครับผม เยอะกว่าเพื่อนเลย อยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหรือหกครับ มันบังกันอยู่ครับผม แต่ว่าเป้าหมายวันนี้เราจะมาเก็บนี่ครับ เจ้าตัวดอกผักแป้นครับผม ต้องเก็บออกก่อน เพราะว่าไม่งั้นต้นมันจะโทรมครับผม เหมือนกับผมกระถางแม่ที่ผมทิ้งไว้สักครู่ครับผม ต้นของเขาก็จะโทรมขึ้นโทรมขึ้น ผมก็เลย โอ้ แสดงว่าเขาไม่ถูกกันครับผมเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูตัวหอมเลยที่ผมชำไว้อีก อยู่ประมาณเกือบ 2 อาทิตย์แล้วแหละครับผม ตัวนี้จะค่อนข้างช้าเพราะว่ามัน เขาเรียกอะไรนะ ฝนมันตกแดดไม่ค่อยออกครับผม ฟ้าปิดมันก็เลยสังเคราะห์แสงไม่ได้ครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันครับ สวัสดีครับ เซอร์ไพรส์มากเลยครับผม ว่าจะพามาดูต้นหอม แต่ดูข้างล่างครับผม ผลงาน น่าจะเป็นแมวครับผม ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมหอบดินแล้วก็ขึ้นมาตั้งไว้เหมือนเดิมครับผม อันนี้ถือว่าเขาติดดีครับผม เพราะว่ายอดเริ่มแทงขึ้นมาแล้ว แล้วก็มียอดใหญ่ครับผม สังเกตยอดใหญ่ขึ้นทุกอันเลยนะครับ เมื่อวานนี้ยังเห็นดีๆอยู่ แต่ว่าวันนี้น่าจะเป็นแมวครับ สองตัว สองกระถาง ไม่ใช่สองตัวที่ร่วงเลย เดี๋ยวผมเปลี่ยนกระถางเลย กระถางแตกเลยครับผม กำลังงามเลย เซอร์ไพรส์มาก เดี๋ยวผมเปลี่ยนกระถางแล้วผมมาถ่ายให้ดูครับ ยกขึ้นเหมือนเดิมก่อน เดี๋ยวไปเอากระถางก่อนครับผม ช้ำนะ ช้ำไหม อันนี้ไม่ช้ำ เดี๋ยวดูตัวนี้ โอ้ ดินดีมากเลย รากเขากำลังเดินนะ สุดๆเลยอะครับผม ดูสิ ลำต้นนี่ใหญ่ดีนะ มันเป็นหน้าฝนแล้วก็ตอนเช้าด้วย มันไม่ค่อยมีแดดครับผม เดี๋ยวผมจะเอาดินมาใส่ครับผม แล้วก็ยกขึ้นกระถางเหมือนเดิมครับ ตัวรุ่นพี่เขาผมก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อน เพราะว่าแมวมันชอบมาวิ่งเล่นกลางคืนครับผม แล้วก็เบียดกระถางตกลงมา ผมต้องเอากระถางชิดเข้าไปข้างในก่อนครับผม แบบนี้ มันถึงจะเดินออกมาข้างหน้าได้ครับผม ไอ้แมว โอเค เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางก่อนครับ โอเคครับทุกคน เรียบร้อยครับ สองกระถางครับ ซ่อมไว้เรียบร้อย ซ่อมไปสองกระถางแล้วก็เรียงไว้เหมือนเดิมครับผม เพราะมันไม่มีพื้นที่ตั้งข้างในครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับผม ใส่ดินใส่อะไรให้เรียบร้อยแล้ว จบ เดี๋ยวเราไปเก็บดอกผักแป้นครับข้างในเลย ไปติดตามกันครับผม มาเริ่มเก็บกันเลยครับ อาจจะไม่ถนัดเพราะว่ามือเดียว เดี๋ยวต้นมันจะช้ำ ก้านไม่ใหญ่ โอ้ ผมว่าไม่เวิร์กครับ ต้องสองมือแหละ วางกล้องเลยครับงานนี้ โอเคครับ อุบัติเหตุแมวทำกล้องตกครับ ได้ประมาณนี้ครับผม ต้องเก็บออก ไม่งั้นต้นมันจะ เขาเรียกต้นมันจะอะไรนะ ต้นมันจะช้ำแล้วก็มันจะแก่แล้วหรือก็ตายไปครับผม เหมือนกระถางแม่นะครับ ผมต้องมารื้อแล้วก็ดึงรีโนเวทใหม่เลยครับ ตอนนี้ฝนก็ลงเม็ดครับ ได้ประมาณนี้ก็ผมจะไปทำกับข้าวกินตอนเช้าครับผมเนาะ เจียวใส่ไข่แล้วก็ผัดเส้นครับผม หรือว่าผัดเส้นดีครับ ก็ปลูกเองกินเองครับ อินทรีย์ครับผม 100% เลย โอเคครับ คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ